สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยการหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ การวัดน้ำหนักนั่นเองค่ะ เมื่อเราเรียนจบบทเรียนนี้นะคะ นักเรียนสามารถบอกอาการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและการเป็นกิโลกรัมและขีดได้นะคะ และสามารถเปรียบเทียบน้ำหนักได้นะคะ แล้วก็แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักได้นะคะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดนะคะ นักเรียนคะ อันนี้เราเรียกว่ากิโลนะคะ เราจะเห็นกันในตามท้องตลาดนะคะ ซึ่งกิโลจะประกอบไปด้วยมีเข็มที่บอกน้ำหนัก แล้วก็มีหน้าปัดที่เป็นตัวเลข จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บางกิโลจะมีถึง หกสิบ หรือ หนึ่งร้อย นะคะ ซึ่ง หนึ่ง ช่องใหญ่จะมีเท่ากับ สิบ ขีดนะคะ ก็คือ หนึ่ง กิโลกรัมเท่าเท่ากับ สิบ ขีดนะคะ อย่างเช่น รูปแรก เข็มเดินมา หนึ่ง ช่องเล็กก็คือ หนึ่ง ขีด เดินมา สอง ช่องเล็กก็คือ สอง ขีด เดินมาอีกเป็น สาม ขีด สี่ ขีด ไล่ไปเรื่อยๆ ถ้าเข็มหยุดอยู่ตรงเลขหนึ่งก็คือเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเข็มชี้ตรงเลขตรงกลางระหว่างกลางหรือ ห้า ขีดเนี่ยก็คือครึ่งกิโลกรัมนั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูรูปที่สองนะคะ เป็นรูปเงาะกับแตงโม เงาะหนักเท่าไหร่คะ เงาะเข็มเลยเลขสองมาก็คือ สอง กิโลกรัมกี่ขีดคะ หนูก็นับขีดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นเงาะหนัก สอง กิโลกรัม ห้า ขีดนะคะ หรือ สอง กิโลกรัมครึ่งนั่นเอง แตงโมล่ะคะหนักเท่าไหร่คะ เลยเลขสามมาก็คือ สาม กิโลกรัม และกี่ขีดคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นแตงโมหนัก สาม กิโลกรัม ห้า ขีด หรือ สาม กิโลกรัมครึ่งนั่นเองค่ะเรามาดูการวัดน้ำหนักตัวกันบ้างนะคะ การวัด การวัดน้ำหนักตัวเราก็จะมีเครื่องมือดังนี้ค่ะ จะมีทั้งแบบเข็มและก็แบบตัวเลขนะคะ แล้วก็การวัดน้ำหนักเป็นกรัมอ่ะเมื่อกี้เราเป็นขีดไปแล้วใช่ไหมคะมาดูเป็นกรัมบ้าง ก็คือหนึ่งขีด ก็เท่ากับหนึ่งร้อยกรัม สองขีดก็คือเท่ากับสองร้อยกรัม สามขีดก็คือสามร้อยกรัม สี่ขีดก็คือสี่ร้อยกรัมดังนั้นสิบขีดจะเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมหรือหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะอันนี้คือมาตราการวัดน้ำหนักนะคะหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม และหนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับหนึ่งพันกรัมนั่นเอง มาดู อันนี้มา มาดูสับปะรดหนักเท่าไหร่คะ สองกิโลกรัมสี่ขีดหรือ สองกิโลกรัมสี่ร้อยกรัมนั่นเองเพราะว่าจากสี่ขีดเปลี่ยนเป็นกรัมก็คือเท่ากับสี่ร้อยกรัมนั่นเองค่ะ ถังน้ำผึ้งหนักเท่าไหร่คะ แปดขีดถูกไหมคะหนักแปดขีดยังไม่ถึงหนึ่งกิโลเลยแปดขีดแล้วถ้าเป็นกรัมก็คือแปดร้อยกรัมนั่นเอง ข้าวโพดนะคะข้าวโพดหนักเท่าไหร่คะ หนัก หก กรัมหรือหกขีดนั่นเอง เรามาดู ปลากับหมึกกันนะคะว่าอะไรหนักกว่ากันคะปลาหนักเท่าไหร่คะ สามกิโลกรัมสองร้อยกรัมส่วน ปลาหมึกหนัก หนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัมแสดงว่าปลาหนักกว่าปลาหมึกนั่นเองนักเรียนสังเกตสิคะตรงกิโลกรัมเนี่ยค่ะสามกับหนึ่งยังไงสามก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วถูกไหมคะ ดังนั้นการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมหรือกิโลกรัมและขีด ของสิ่งต่างๆสิ่งของที่มีน้ำหนักเป็นกิโลกรัมมากกว่าจะหนักกว่าแต่ถ้า กิโลกรัมมันเท่ากันดังนั้นนักเรียนก็จะต้องไปเปรียบเทียบน้ำหนัก ระหว่างเป็นกรัมหรือเป็นขีดถ้าอันไหนมากกว่าสิ่งนั้นจะมากกว่านะคะ เรามาดูในแบบฝึกหัดกันบ้างค่ะแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อย ยี่สิบสามนะคะให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ เครื่องชั่งกับน้ำหนักนะคะรูปแรกเป็นรูปส้มหนักเท่าไหร่คะเข็ม เดินเกินมาหนึ่งก็คือหนึ่งกิโลกรัมแน่นอนหนึ่งกิโลกรัมกี่ขีดคะหนึ่งกิโลกรัมสองขีดข้อสองทุเรียนก็คือ สองกิโลกรัมห้าขีด แตงโมหนักเท่าไหร่คะ หนึ่งกิโลกรัมเจ็ดขีด ส่วนมะละกอหนักเลยเลขสองมาคือสองกิโลกรัมแปดขีดนั่นเอง มาดูหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กันบ้างค่ะให้นักเรียน อ่านน้ำหนักและเติมคำตอบให้ถูกต้อง ฝรั่งหนักเท่าไหร่คะเข็มเลยเลขสามมาก็คือสามกิโลกรัม กี่ขีดคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าขีด ผักกาดขาวราคาหนักเท่าไหร่คะ หนึ่งกิโลกรัม ห้าขีดเหมือนกัน มังคุดล่ะคะมังคุดหนักเท่าไหร่คะ สองกิโลกรัม สองขีด มันเทศล่ะคะมันเทศหนักเท่าไหร่คะ สี่กิโลกรัมอ่าตรงขีดไม่มีสี่กิโลกรัมพอดี ลิ้นจี่หนักเท่าไหร่คะ หนึ่งกิโลกรัมสาม ขีด น้อยนาน้อยนาหนักสองกิโลกรัมหกขีดนั่นเอง ให้นักเรียนมาดูหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะให้นักเรียนวาดเข็มชี้น้ำหนักตามที่ น้ำหนักที่กำหนดให้นะคะอย่างเช่นข้อแรกแครอทหนักหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีดดังนั้นเข็มเราต้องเลยเลขหนึ่งมาสี่ขีดใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่อยู่ตรงนี้ นักเรียนก็วาดเข็ม ให้มาอยู่ตรงสี่ขีด ชมพู่ล่ะคะชมพู่หนักสามกิโลกรัมแปดขีด สามนี่เลขสามแล้วก็เราก็นับไปแปดขีดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอยู่ตรงนี้ นี่ ได้แล้วแล้วก็ส้มโอหนักสองกิโลกรัมสองขีดก็เลขสองแล้วก็นับไปหนึ่ง สองอยู่ตรงนี้นะคะ สองขีดอยู่นี่ แล้วแตงไทยหนักสี่กิโลกรัมเก้าขีดสี่กิโลกรัมเก้าขีดก็อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วอ่ะให้นักเรียนมาดูหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกกันบ้างค่ะ การวัดน้ำหนักตัวอ่ะมาดูนี้นะคะ ในในตรงเข็มนี้ก็คือ สามสิบเอ็ดจุดเก้า ดังนั้นถ้าหน้าจุดคือกิโลกรัม หลังจุดเป็นขีดหรือเป็นกรัม ถ้าเก้าอย่างเดียวคือขีด แต่ถ้าเป็นเก้าร้อยก็คือบอกเป็นกรัมนั่นเอง ดังนั้นน้ำหนักของคนแรกหนักคือ สามสิบเอ็ด กิโลกรัม เก้า ขีดนั่นเอง คนที่สองล่ะคะหนักเท่าไหร่ ยี่สิบแปด กิโลกรัม ศูนย์ขีดเราก็ไม่ต้องเขียนนะคะ คนที่สามล่ะคะหนักเท่าไหร่คะ สี่สิบสี่ กิโลกรัม แปด ขีด คนที่สี่หนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ห้าขีดนั่นเอง มาดูหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกันบ้างค่ะ ขุนคือขุนคนแรกเสื้อสีขาวนี้นะคะ ขุนหนักเท่าไหร่คะ สามสิบเจ็ดจุดเก้า คือ สามสิบเจ็ด กิโลกรัม เก้า ขีด แก้วตาหนักเท่าไหร่คะ สิบแปด กิโลกรัม กี่ขีดคะ หก ขีด ต่อมาใบบัวหนักเท่าไหร่คะ ยี่สิบสอง กิโลกรัม ศูนย์ขีดเราก็ไม่ต้องเขียน ใครเบาที่สุด แก้วตา อ่ะ หนูก็เขียนแก้วตาลงไปเลย แก้วตา และใครหนักที่สุดคะ ขุนนั่นเอง ถูกต้อง ขุนนะคะ ขุน นี่เราก็ได้แล้ว มาดูหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กันบ้างค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ให้นักเรียนโยงเส้นน้ำหนักที่เป็นกรัม อ่า เป็นกรัม เมื่อกี้นี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่แบบฝึกหัดก็ครูก็บอกไปแล้วว่า หนึ่งขีดเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม และ หนึ่งกิโลกรัมมี สิบ ขีด และ สิบ หนึ่งกิโลกรัมก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมด้วย ดังนั้นข้อแรกหอม หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับกี่กรัมคะ หนึ่งพัน กรัม ข้อที่สอง ชี้กี่ขีดคะ ห้าขีดก็คือ เท่าไหร่คะ ห้าร้อย กรัม ข้อที่สาม คืออะไร เท่าไหร่คะ สามขีดก็คือ สามร้อย กรัม ข้อที่สี่ ก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบที่ได้เจ็ดร้อยห้าสิบเพราะว่าเขาเลยเขามีเจ็ดขีดแต่เลยเจ็ดขีดมาครึ่งหนึ่งก็คือห้าสิบนะคะก็คือ ครึ่งหนึ่งของร้อยก็คือห้าสิบดังนั้นเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบนั่นเอง มาดูแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากันค่ะให้นักเรียนอ่านน้ำหนักและเติมคำตอบ มะเขือหนักเท่าไหร่คะกี่กรัมคะเลยมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าขีดก็คือห้าร้อยกรัมนั่นเอง ห้าร้อยกรัมพริกหยวกล่ะคะ เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแต่เลยมาครึ่งหนึ่งก็คือแปดร้อยเท่าไหร่คะ แปดร้อยห้า สิบนั่นเองค่ะ ดูข้อสามมะนาวหนักเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ขีดก็คือสี่ร้อยกรัม ถั่วฝักยาวหนักเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็คือ แปดร้อยกรัมนั่นเอง แปดร้อยกรัม มาดูหน้าที่หนึ่งร้อยเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยสามสิบค่ะให้นักเรียนวาดเข็มนาเอ้ยเข็ม หน้าปัด ตรงกิโลนะคะตามที่เขากำหนดมาให้น้ำหนักมาให้นะคะผักกาดหอมหนักสี่ร้อยกรัมก็คือกี่ขีดคะ สี่ขีดนั่นเองนับหนึ่ง สอง สาม สี่อยู่ตรงนี้หนูก็ลากเส้นมา เสร็จแล้ว ถั่วงอกหนักเท่าไหร่คะสามร้อยห้าสิบก็คือหนึ่ง สอง สาม ห้าสิบก็คือครึ่งหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้ ถั่วเหลืองหนัก หนึ่งพัน กรัมก็คืออะไรหนึ่งกิโลกรัมนั่นเอง ถั่วเขียวหนักห้าร้อยกรัมก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็คือครึ่งกิโลหรือห้าขีดนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วมาหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกันค่ะหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่น้ำหนักนะคะ รูปแรก แคนตาลูปค่ะอันไหนคะ หนึ่งกิโลกรัม สี่ร้อยกรัมเก่งมากค่ะแก้วมังกรหนักเลยเลขสองมาคือสองกิโลกรัม ห้าร้อยกรัม กะหล่ำหนักเท่าไหร่คะ เลยเลขสี่มาก็คือสี่ร้อยหกสิบกรัม มะม่วงเลยเลขสามมาก็คือสามร้อยเจ็ดเอ้ยสามกิโลกรัมเจ็ดร้อยกรัมนั่นเองค่ะ มาดูหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสองกันบ้างค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะ ให้นักเรียนอ่านน้ำหนักและเติมคำตอบ หอยแครงหนักเท่าไหร่คะ เลยเลขสามมาก็คือสามกิโลกรัม กี่กรัมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ก็คือห้าร้อยกรัมนั่นเอง เพราะเลยมาห้าขีดคือห้าร้อยกรัม หมึกราคาหนักเท่าไหร่คะ หนึ่งกิโลกรัม กี่กรัมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ก็คือสี่ร้อยกรัม ปลาทูหนัก สองกิโลกรัม สองร้อยกรัมนั่นเอง เลยมาสองขีดก็คือสองร้อยกรัม กุ้งราคาหนักเท่าไหร่ สองกิโลกรัม หกร้อยกรัม แล้วปูราคาหนักเท่าไหร่คะ สี่กิโลกรัม สามร้อยเท่าไหร่ลูก สามร้อยห้าสิบกรัม เพราะว่ามันครึ่งหนึ่งนะคะ มันสามขีดครึ่งก็คือสามร้อยห้าสิบกรัม มาหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสามเราไม่ทำนะคะ ให้นักเรียนข้ามไปเลย และให้นักเรียนมาดูหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ค่ะ มาดูความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนัก อ่า ก็คือที่ครูแอนบอกไปคือหนึ่งขีด เท่ากับ หนึ่งร้อยกรัม ดังนั้น สิบขีดก็จะเท่าไหร่คะ สิบขีดก็เท่ากับ หนึ่งพันกรัม หนึ่งพันกรัม และก็หนึ่งพันกรัมเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมนะคะ หนึ่ง กก นี่ครูแอนเขียนย่อนะคะ ดังนั้น หนึ่งขีดก็เท่ากับกี่กรัมคะกะปิหนึ่งขีดก็คือหนึ่งร้อยกรัมนั่นเอง สี่ขีดก็คือสี่อะไรคะ สี่ร้อย แปดขีดก็คือแปดร้อยนั่นเอง สิบขีดเท่ากับกี่กรัม หนึ่งอะไรคะ เมื่อกี้นี้หนึ่งพันกรัม และสองร้อยกรัมล่ะคะ ก็คือเท่าไหร่คะ กี่ขีด สองขีด สี่ร้อยกรัมก็คือ สี่ขีด ห้าร้อยกรัมก็คือห้าขีด เกลือหนัก หนึ่งพันกรัมก็คือเท่าไหร่คะ สิบขีดนั่นเอง ให้นักเรียนมาดูหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าต่อเลยค่ะ ถ้าเป็นขีดบอกเป็นกิโลกรัมและกรัม ในหลักสิบจะเป็นกิโล ในหลักร้อยจะเป็นขีด ขอโทษนะคะ ในหลักสิบจะเป็นกิโล หลักหน่วยจะเป็นขีดนะคะ ก็คือให้หนูดูหลักเอา หลักสิบเป็นเลขหนึ่งก็ใส่เลขหนึ่งตรงกิโลกรัม ตรงขีดก็ใส่เลขสองนั่นเอง เห็นไหมคะ และปลาล่ะคะ หนักสิบห้าขีดก็คือหนึ่งกิโลกรัมห้าขีด ปลาหมึกยี่สิบห้าขีดก็คือยี่สิบห้าขีดก็คือสองกิโลกรัมห้าอะไร บอกเป็นกรัมนะ เป็นกรัมก็คือห้าอะไรห้าร้อยเออห้าร้อยบอกเป็นกรัมคือห้าร้อยนะคะ เนี่ยเราบอกเป็นกรัมก็คือห้าร้อยนะคะ แล้วสามสิบสองขีดก็คือสามกิโลกรัม กี่กรัมสองอะไรสองร้อยกรัม ไก่หนักนี่สิบสองขีดก็คือหนึ่งกิโลกรัมสองขีด อันนี้เป็นสองกิโลกรัมตอบเป็นกรัมคือสามอะไรคะ มีสามอยู่แล้วสามร้อยอ่าสามร้อยกรัม อันนี้เป็นเท่าไหร่ลูก มีสองถ้าเป็นนี่เป็นห้าร้อยกรัมก็คือห้าอะไรคะห้าขีดถูกไหมห้าขีด ดังนั้นก็คือสองกับห้านั่นเอง ตอบยี่สิบห้าขีด อันนี้ก็ต้องเท่าไหร่คะ มีสี่กับหกเป็นขีดก็คือสี่สิบหกขีดนั่นเองค่ะ หน้านี้ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกเราไม่ทำนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกเราไม่ทำนะคะหน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกเราไม่ทำนะคะ มาดูหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเลยค่ะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ เติมคำว่าหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับนะคะ มาดูหอมกับกระเทียมค่ะ หอมทำไมคะ หอมหนักหนึ่งกิโลกรัม กี่ขีดคะ สองขีด แต่กระเทียมหนักหนึ่งกิโลกรัม ห้าขีด ดังนั้นหอมทำไมลูกเบากว่ากระเทียมมาหนูก็เติมคำว่าเบากว่าลงไปนะคะ มาดูข้อที่สองค่ะ แตงโมกับทุเรียน แตงโมหนักสองกิโลกรัมห้าขีด แต่ทุเรียนหนักสามกิโลกรัม แสดงว่าแตงโมหนักเบากว่า หนูก็เติมคำว่าเบากว่าลงไปเลย มาดูสับปะรดกับส้มโอค่ะ สับปะรดทำไมคะ สับปะรดหนักกว่า เห็นไหมเห็นไหมสองกับหนึ่งก็คือหนักกว่าอยู่แล้วนะคะ หนูก็เติมหนักกว่า เติมหนักกว่าเข้าไปนะคะ แล้วก็มาหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด หน้านี้เราไม่ทำนะคะ ครูแอนขอข้ามนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไม่ทำ มาดูหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเลยค่ะ หกกิโล หกร้อยกรัมกับเจ็ดขีด หกร้อยกรัมก็คือหกขีด หกกับเจ็ดทำไมลูก ให้เติมหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับ อันนี้ก็ต้องเติมคำว่า เบากว่าถูกไหมคะ เบากว่า เติมคำว่าเบากว่านะคะ และ หนึ่งพัน กรัมกับสิบขีดเป็นยังไงลูก หนักทำไมคะ หนักเท่ากับ อ่า มันเท่ากันนะคะ ก็เลยหนักเท่ากับ หนักเท่ากับนะคะ ยี่สิบขีดกับสองร้อยกรัม ยี่สิบขีดกับสองร้อยกรัม สองร้อยกรัมก็คือสองอะไรลูก สอง ขีดถูกไหม ดังนั้น ยี่สิบขีดต้องทำไมคะ หนักกว่า หนักกว่า แล้ว เก้าร้อยกรัมกับสิบขีดเป็นไงลูก เก้าร้อยกรัมทำไมคะ เบากว่า อ่า แล้วข้อห้าล่ะคะ ข้อห้า หนึ่งกิโลกรัมสิบขีดเป็นไงลูก หนัก เท่ากับ อ่า หนักเท่ากับมันเท่ากันนะคะ หนักเท่ากับ มาดูหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบหน้านี้เราก็ไม่ทำให้นักเรียนข้ามเลยค่ะ เราไม่ทำนะคะ และมาดูหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อันนี้เราก็ ไม่ทำนะคะ ครูแอนขอข้ามนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อ่า คราวนี้มาดูหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองค่ะ เป็นการบวก อันนี้เราจะขึ้นการบวกและการลบ ของน้ำหนักนะคะ เห็นไหมคะ สองกิโลกรัมแปดขีดรวมกับรวมกับก็คืออะไรลูก บวก หนึ่งกิโลกรัมสี่ขีดเท่ากับเท่าไหร่ มีกิโลกรัมกับขีด นักเรียนก็เขียนตัวเลขให้ตรง ช่องที่เขาเขียนมา เห็นไหมคะ แปดกิโล เอ้ย สองกิโลกรัมแปดขีดบวกกับหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีด บวกกันเราบวกปกติเลยค่ะ เราก็เอาแปดบวกสี่ก่อน แปดบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ แปดบวกสี่ได้ ส สิบสอง เราก็ใส่สิบสองเลย แล้วก็ แล้วก็ สองบวกหนึ่งเป็น สาม สิ่งที่หนูต้องดูก็คือตรงนี้ค่ะ มีคำว่าหรือเห็นไหมคะ ถ้าขีดเลยสิบมาหลักมีหลักสิบปุ๊บ ให้นักเรียนเอาหลักสิบไปรวมกับ กิโล ไปรวมกับกิโล ดังนั้น สามรวมกับหนึ่งก็เป็น สี่ และตรงนี้ก็จะเหลือเลข สอง ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สี่กิโลกรัมสอง ขีดนั่นเอง มาดูข้อที่สองบ้างค่ะ เจ็ดกิโลกรัมห้าขีดมากกว่าสองกิโลกรัมเก้าขีดอยู่เท่าไหร่ ถ้ามีมากกว่าน้อยกว่าเกิดการเปรียบเทียบก็คือลบกัน เราเอามาลบกัน เราอยากจะรู้ว่ามากกว่าเท่าไหร่ก็เอามาลบกัน ห้าลบเก้าได้ไหมคะ ห้าลบเก้าได้ไหม ไม่ได้ หนูก็ต้องไปยืมมาจากเจ็ดเหลือ หก จากห้าก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ ยืมกิโลมาสิบขีดก็คือสิบขีดบวกอีกห้าขีดก็เป็นสิบ ห้าถูกไหม อ่า สิบห้า สิบห้าขีดลบเก้าเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ หก ดังนั้นก็เอาหกลบสองก็เหลือ สี่ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สี่กิโลกรัม หก ขีดนั่นเอง ส่วนข้อสามกับข้อสี่คือการบ้านนะคะ การบ้านนะคะสองข้อนี้ และให้นักเรียน มาดูหน้านี้เลย หน้านี้หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามไม่ทำนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก็ไม่ทำ ให้มาดูหน้าหนึ่งร้อย สี่สิบห้าเลยค่ะ มาดูหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดูข้อแรก เห็นไหมคะ รวมกับเป็นบวก แต่คราวนี้เมื่อกี้เป็นกะ เอ้ย เมื่อกี้เป็นขีด แต่อันนี้เป็นกรัม นะคะ ก็ตั้งหลักเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ห้าร้อยบวกห้าร้อย หรือเราเอาบวกกันก็ได้ แบบนี้ก็ได้ ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ ห้าบวกห้าเป็นสิบ หรือห้าร้อยบวกห้าร้อยคือหนึ่งพัน หนูก็ใส่มาเลยหนึ่งพัน แล้วก็เอาสองบวกห้าบวกสองเป็น เจ็ด เห็นไหมคะ ถ้าเป็นกรัม ถ้าหลักพันโผล่มา ให้เอาหลักพันไปรวมกับหลัก ตรงกิโล เจ็ดบวกหนึ่งเป็น แปด ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ แต่มันต้องมีหลักพันโผล่มานะคะ ถ้าไม่มี เราก็ไม่ต้องเอาไปรวมนะลูกนะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ แปดกิโลกรัม ศูนย์กรัมนั่นเองศูนย์กรัมเราไม่ต้องเขียนนะคะและมาดูข้อสองค่ะ หกกิโลกรัมสองร้อยกรัมมากกว่าก็คือลบสามกิโลกรัมสี่ร้อยกรัมอยู่เท่าไหร่หนูก็ลบกันสองร้อยลบสี่ร้อยได้ไหมลูก ไม่ได้อยู่แล้วเนาะดังนั้นเอาศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ถูกไหมคะ แล้วก็เอาสี่ลบสองไม่ได้อันนี้จากหกถูกยืมไปก็เหลือห้าดังนั้นก็เอาหนึ่ง ก็คือเรายืมมาพันกรัมก็คือ หนึ่งพัน นะคะก็เอาหนึ่งมาใส่ตรงหน้าเลขสองเลยก็เป็นสิบสองลบสี่ก็เหลือ แปดถูกไหมลูกแปดอันนี้ห้าลบสามเหลือ สองอันนี้ก็จะตอบสองกิโลกรัม แปดร้อย กรัมนั่นเอง ดังนั้นข้อสองข้อสามกับข้อสี่คือการบ้านนะคะ แสดงว่าวันนี้การบ้านมีสองหน้าหน้าละ หน้าละสองข้อการบ้านมีแค่สี่ข้อนะคะ วันนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ